สวัสดีครับ พี่น้องสุบูทุกคนนะครับ มื้อนี้กลับมาพ้อกับเสียกใหญ่กินแซ่บคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้เขาเก็บมามีอย่างไรครับ นี่ครับ จุเนื้อนะครับ พี่น้องจุเนื้องัวแซ่บๆนะครับ กับน้ำจิ้มขมๆนะครับเพิ่งเห็ดมาเมื่อกี้นี่เพิ่งไปตลาดมานะครับเพิ่งซื้อเนื้องัวมาเมื่อกี้นี้นะครับเนาะ เอามื้อนี้เขากลับมามีอย่างไรเนาะครับเนาะหิวแล้วว่าต้องเอียงมากมายนะครับ ก่อนที่กินเขาก็ จักเป็กก่อนนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอดครับ มาครับ นี่ครับ จุ่มเลยครับ สุดยอดครับ คม ผักเครื่องเคียงเข้ากับบุ้มเมี่ยงไหลนะครับเนาะ มีบักแตง มีหอมมีนี่นะครับบ้านๆนะครับ มีอย่างเก็บใส่ก็เก็บใส่รถนะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับเนาะวันนี้ ข้าวเหนียวเพิ่งนึ่งสุกใหม่ๆนะครับมีน้อง กับใบอย่าง ใบอย่างบุละเบิ่งเอาเนาะครับ ฮู้กับคอมเมนต์บอกผมเลยนะครับผมบ่ฮู้บอกมันบันว่าใบอีหยังเขาลีนล้วนบัด <laughs> มาเนาะพี่น้องเนาะพันรถครับ พันรถเนาะครับ คักๆครับเนี่ย เขาคำยังไงครับ อืมคัก ครับหอม จุ่มๆไทยรสพี่น้อง กินผักร่างกายแข็งแรงนะครับ สุดยอดนะครับเนื้อสดๆ อืม ครับ กินแซ่บๆหอม อืม บรรยายไปถึงนะครับความแซ่บของมันเป็นยังไง <laughs> พี่น้องต้องลองชิมมันเอาเองนะครับแซ่บไผ่แซ่บมันนะครับ ครับกระเทียมครับ นะครับ แค่นี้คุยแล้วครับ อืม แซ่บนะครับพี่น้อง <laughs> คักดี ฟังเสียงยำในปากทำให้หนังกุ๊บกุ๊บกุ๊บแซ่บรสชาติมันที่ออกตอนนั้นนะครับเนาะ ดิ้นสัมผัสจักหน่อยนะครับเนาะการกินนะครับ สุดยอด เนื้อตอนน้อยพุ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ เผ็ดพี่น้อง จวดๆนะครับ อืม ครับ สุดยอดนะครับความแซ่บ บรรยากาศก็อยู่ให้อยู่นะให้กันครับผม พอดีมาเกลือปลาเนาะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปนำพอดีได้จังหวะพอดีนะครับเนาะ มาครับ บ่มีสารที่กินนะครับพี่น้อง ปิดเนื้องามๆนะครับตัวไทยเข่านะครับ ใส่ยักสองสามตอนนะครับพี่น้อง ใส่แล้วเนาะครับ กับเกียร์ขมๆนะครับเนาะ จุ่มลงไปพี่น้อง มาครับ มากินตรงกันแซ่บๆครับพี่น้อง คลิปหน้าอยากให้ผมกินอย่างกับคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะผมจัดตามให้ตามคำขอเลยเนาะครับ แก้วเพียวแซ่บดีนะครับ แซ่บแก้วเพียว พันเลยครับใบผักอย่างบุครับไผ่หู้กับคอมเมนต์มาด้วยนะครับผักนี่ ผมว่ามันหอมนะครับ พันอะไรแซ่บๆเนาะพี่น้อง พันเทโรดพี่น้องเอ้ย มาครับกินน้ำกัน มาครับ ตรงที่ครับพี่น้องโอ้แซ่บครับเอ แซ่บบอกบึกนะครับที่บอกว่าไงแซ่บแบบเป็นไงนะครับ พี่น้องต้อง ชิมเอาเองเนาะครับเนาะ ผักเอ๋พี่น้องเอ้ย <laughs> ลืมกินข้าวข้าวเหนียวพี่น้องว่าดูอะไร <laughs> ข้าวเหนียวมันเอามานะครับลืมมันกินอะไรเบิ้ล ข้าวเหนียวน้อยนะครับหนึ่งสุกไหมนะครับเนาะ อืม กุยถึงเนื้อไปรสนะครับ คักเอ๋พี่น้อง สองตอนไปเลยครับ นี่ครับ เห็นป่ะพี่น้อง จุ่มลงไปนะครับเนาะ มาครับ กินกันเนาะครับเนี่ย ยอด กับกระเทียม อืม อืมครับ ขออนุญาตเช็ดหน้าเลยนะครับพี่น้องโอ้แซ่บแห้งเผ็ดเหงื่อออก โอ้เผ็ดเผ็ดกระเทียมน้ำตาไหลแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาครับต้องเล่าอะไร จะไปสามตอนยังไงนะครับเนาะ อืม เอาเฮียครับเอา นี่นะครับพี่น้อง มากินน้ำกันพี่น้อง สุดยอดนะครับ อืม สุดยอดนะครับ ผังหอมหอม ผักเฮียพี่น้องโอ้ลืมเบิ้งเนาะตัวหลายๆอืม ผักข้างในมาหลายวัน อืม เอานะครับน้อง มื้อนี้เขากับบ่มีอย่างไรนะครับ มีซ้ำนี่แหละครับบาวเสียกไงกับอิ่มแล้วเนาะครับเนาะ กะจังใดกะคอมเมนต์กันมาเนาะครับอยากให้กินเอียงต่อจาก อี พี ต่อไปเนาะครับเนาะกะคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมผมมีจัดให้ตามคำขอนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ